ละครฟื้นฟูศีลธรรมโลก เรื่อง ออด ออด ออด
อุทัยเกลี่ยแสงไล่ฟ้า พลิกตัวตื่นลืมตาแจ่มใส เห็นท้องทุ่งคุ้งน้ำแมกไม้ ขยับตัวกวัดไกว ชวนกันทักทายแสงสุรี เท้าได้น้อยก้าวตามพ่อ ลูกชี้ชวนพ่อสอนดูนั่นดูนี่ ทั้งทำงานเล่นสนทั้งโดนตี แต่ความท้อไม่เคยมี ไม่เคยมีเลยในใจ ของแควครอบฟ้า แนวภูผาล้วนยังชัดใส ประสบการณ์นิทานโลก สุขโศกคลุกเคล้า แล้วกลับสุขสว่างที่กลางใจ คือพระพ่อผู้ยิ่งใหญ่ พระผู้คลี่ประสบการณ์มากมาย ออกปูล่าทางเดินชีวิตสว่าง สู่ชนทั้งหลาย ก้าวเดินก้าวไกล ก้าวเคียงคู่ไป กับแสงแห่งตะวัน ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 เท้าได้น้อยก้าวตามพ่อ ลูกชี้ชวนพ่อสอนดูนั่นดูนี่ ทั้งทำงานเล่นสนทั้งโดนตี แต่ความท้อไม่เคยมี ไม่เคยมีเลยในใจ ของแควครอบฟ้า แนวภูผาล้วนยังชัดใส ประสบการณ์นิทานโลก สุขโศกคลุกเคล้า แล้วกลับสุขสว่างที่กลางใจ คือพระพ่อผู้ยิ่งใหญ่ พระผู้คลี่ประสบการณ์มากมาย ออกปูล่าทางเดินชีวิตสว่าง สู่ชนทั้งหลาย ก้าวเดินก้าวไกล ก้าวเคียงคู่ไป กับแสงแห่งตะวัน ลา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  ลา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 ล ลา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 
ตอนนี้นะผลไม้หลังบ้านเราเนี่ยมันสุกเต็มต้นละ ไปพาเพื่อนๆมา เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพ่อจะให้เพื่อนๆกับเราเนี่ยช่วยกันเก็บผลไม้กินกัน นะเอาเฉพาะเพื่อนที่สนิทสนิทนะลูก
ครับพ่อ
ตอนหาเพื่อนดี
ไม่มีพ่อคนไหนสอนลูกให้ดื่มเหล้า ไม่มีแม่คนไหนสอนลูกให้ด่า ไม่มีพ่อแม่คนไหนสอนลูกให้เล่นการพนัน ทั้งๆที่ไม่ได้สอนนี่แหละ ลูกบางคนโตขึ้น เหล้าก็ดื่มด่าก็เก่ง ถ้าถามว่านิสัยไม่ดีเหล่านี้ได้มาจากไหน ตอบได้ทันทีว่า มาจากเพื่อน
เฮ้ย ไอ้จอย เก็บให้หมดทุกลูกนะเว้ย
เออข้ารู้แล้วจะเก็บให้หมดเลยพวกเองรีบส่งลงมาแล้วกัน
แหมทำเป็นพูดดีไอ้จอย อาทิตย์ที่แล้วหนีเรียนไปขโมยมะม่วงที่บ้านป้าวิไลเพราะเองเก็บมะม่วงไม่หมดเขาเลยรู้เลยว่าพวกเราอ่ะไปขโมยมะม่วง เฮ้ยอย่าไปว่าไอ้จอยมันเลยวันนั้นถ้ามัวแต่ไปเก็บมะม่วงบ้านป้าวิไลกันอยู่ข้าว่าเขาเรียนไม่ทันบ่ายแน่เลยว่ะทีหลังพวกเองอย่าพาข้าโดดเรียนวิชาภาษาไทยสิวะครูสราวุธเขาเริ่มสงสัยแล้วนะเว้ย
เออพอพูดถึงวิชาภาษาไทย ข้ายังไม่ทำงานส่งครูสราวุธเลยว่ะ
เออเขาก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกันว่ะ
ไม่ต้องทำไปส่งแล้วครูสราวุธคงจำไม่ได้หรอก
เออจริงว่ะ
นั่นนั่นไอ้สักลูกนั้นเก็บมาเลยเก็บมาเลย
เฮ้ยลูกนั้นเก็บไม่ได้นะเว้ยพ่อข้าเคยสอนไว้สีแบบนั้นน่ะเก็บไม่ได้รอให้มันสุกก่อนเถอะ
ไหนๆก็ปีนขึ้นมาแล้วก็เก็บไปก่อนเถอะลูกไหนกินไม่ได้ก็ค่อยไปเลือกทิ้งทีหลังสิเว้ย
ข้าว่าอยากเก็บก็อยากเก็บสิวะเองนี่มันงกจริงเลยว่ะออด แล้วชวนพวกข้ามาเก็บผลไม้กินทำไมวะ ยังจะให้ข้ามาเลือกกินอีกไอ้เปียกเด็ดลงมาเลยโว้ย
ตกลงพวกเองจะเอาอะไรกันแน่วะ ข้าว่าอย่างที่ออดพูดมันก็ถูกแล้วนะเว้ย
เออเออก็ได้ว่ะไอออดข้าว่าเองไปดูพวกไอบัวช่วยแม่เองทำกับข้าวในครัวก่อนดีกว่าว่าเสร็จแล้วหรือยังข้าหิวแล้วว่ะ
เออเออแล้วเดี๋ยวข้าจะมาตามนะเว้ย
ไอ้นบไอออดมันไปแล้ว เองเก็บมาให้หมดทั้งต้นเลยนะเว้ย
เก็บได้ไงมันยังไม่สุกเลยเดี๋ยวไอ้ออดมันก็ว่าหรอก
ข้าบอกให้เก็บก็เก็บสิวะ
ข้าไม่เก็บแล้วถ้าเองอยากจะเก็บเองก็มาเก็บเองแล้วกันข้าไปละ ไอ้ออดรอด้วย
เอาไงเปียกยังอยากจะเก็บอยู่หรือเปล่า ไอ้อ่อนไม่อยู่เดี๋ยวข้าเก็บให้
เออเก็บมาให้หมดทั้งต้นนั่นแหละไอ้จอยเองรอรับให้ดีนะเว้ยไอ้จอยไอ้จอย เอาอะไร ไอ้จอย ไอ้จอย
พลอยฉันเหนื่อยว่ะแกทำต่อหน่อยแล้วกันนะ
ได้สิขวัญแกไปพักเถอะ
สุกแล้วจ้ะ ยกไปได้เลย ค่อยๆนะมันร้อนมาก อืม
อุ๊ยบัวขนมนั้นสุกแล้วเหรอขอกินหน่อยสิ
ไม่ได้หรอกเผื่อแม่เขาจะแบ่งไว้ใส่บาตรหรือจะแบ่งไว้ขาย
หืมงกว่ะ
ระวังเถอะถ้าแม่เขาแบ่งไว้ใส่บาตรอะตายไปจะกลายเป็นกระสือ
ไม่กลัวหรอก
พวกเองทำอะไรกันวะเดี๋ยวข้าช่วย
ออดไปช่วยแม่โม้แป้งทางนู้นดีกว่าจ้ะเดี๋ยวทีเนี้ยแม่ทำเอง เป็นยังไงบ้าง บัวพลอย ออดเนี่ยเวลาเขาอยู่โรงเรียนนะเขาเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
อุ๊ยออดอะเขาหัวโจกแม่อยู่ที่ห้องก็เสียงดัง
อืมแต่หนูว่าหนูไม่ชอบออดที่เขาพูดกับพวกหนูไม่ค่อยเพราะเลยค่ะแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟ้องอะไรแม่กูวะ
ไม่ได้ฟ้องพูดเรื่องจริงทั้งนั้นเลย
ออดมานี่สิลูก เมื่อกี้เนี่ยพูดว่ายังไง
พูดอะไรแม่
ก็ที่พูดเมื่อกี้เนี่ยพูดว่ายังไง อ้าวเมื่อกี้เนี่ยพูดว่าอะไร
เฮ้ยเฮ้ยฟ้องอะไรแม่กูวะครับ
ไม่ได้นะลูกพูดกับเพื่อนอ่ะก็ต้องพูดให้เพราะๆโดยเฉพาะผู้หญิงอ่ะเราต้องให้เกียรติเขามาก
ๆโอ๊ยไม่ต้องพูดเพราะอะไรกับพวกมันหรอกสนิทกัน
มันน่ะเขาใช้กษัตริย์ คนน่ะเขาใช้เขาหรือเธอ ผู้หญิงอ่ะเป็นเพศแม่เวลาพูดกับผู้หญิงน่ะพูดเพราะๆนะลูก
ครับ
น้องพลอยน้องบัวพี่ไม่รู้นะว่าขนมนั้นเสร็จหรือยังจ๊ะ พี่นบนะหิวหิว
พูดเพราะๆอย่างนี้ก็ต้องให้กินสิจ๊ะพี่นบ
กินได้ยังจ๊ะแม่
จ้า
เฮ้ย พวกเองสามคนอ่ะมานี่ดิ
ไอ้จอยไอ้จอยเอ็งรีบเก็บมะม่วงใส่กระเป๋าเองก่อนแล้วเว้ย
อะไรของพวกมึงวะพวกมึงจะกินก็ยัดใส่กระเป๋าพวกมึงสิแกใส่กระเป๋าของเองสิวะ เดี๋ยวข้าสองคนจะไปกินรีบทำสิวะไม่งั้นมึงโดน
ใส่เลย
เฮ้ยมานี่เร็วๆยืนดีๆเองนามสกุลอะไร
ผมชื่อจอยนามสกุลบุญเฟื่องครับ
บุญเฟื่อง ลูกไอ้มั่นใช่ไหม
ใช่ครับพ่อผมชื่อมันบุญเฟื่อง
อืม
อืมคือว่าไอ้ศักดิ์กับไอ้เปียกมันใช้ให้ผมเก็บลูกดิบ มันสองคนจะลองกินดูแต่ผมห้ามมันแล้วนะครับ
ไม่ต้องออกมาละไว้นั่นแหละ แล้วเองอะนามสกุลอะไร
ผมชื่อศักดิ์สืบพงศ์ครับ
สืบพงศ์ ลูกไอ้บุญคงใช่ไหม
ใช่ครับรู้จักพ่อผมด้วยเหรอครับ
ข้ารู้จักทุกคนแหละ แล้วเองล่ะ
อ๋อผมชื่อเปียกนามสกุลสุขสว่างวงครับ
สุขสว่างวง ลูกเอื้อนหรือเอ่ย
เอื้อนครับพ่อผมชื่อเอื้อน
อืม เอื้อนกับข้าเนี่ยเป็นลูกศิษย์วัดเดียวกัน เอาล่ะพวกเองสามคนก็ได้มะม่วงกันไปละ กลับบ้านกลับช่องกันได้ละ
ครับ
เอาไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะจ๊ะ
เออพลอยที่บ้านฉันก็มีคนอยู่เยอะกว่าบ้านแกแต่ได้ขนมเท่ากันแกแบ่งของแกไหมฉันบ้างสิ
อ้าวเอาไปเฉย แบ่งของเราไปก็ได้นะ ไม่เป็นไรจ้ะบัวขอบใจนะ
ขวัญเนี่ยประจำเลย เฮ้ยไปไปกัน แม่สวัสดีค่ะ
จ้ะ
พี่สุพี่น้อยสวัสดีค่ะ
จ้า
ออดมานี่สิ ออดนบบัวพลอยเนี่ยน่ารักนะลูก
แล้วขวัญล่ะแม่
เด็กคนเนี้ยเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ แม่ว่านะทำอะไรก็หยิบโยง ขวัญเนี่ยคบไม่ได้นะลูก แม่เห็นนะหยิบจับอะไรก็ไม่ขออนุญาตเจ้าของก่อน แล้วท่าทางอะนะจะทำจนเป็นนิสัย ขวัญเนี่ยคบไม่ได้นะลูก เพราะถ้าเราคบเขาถึงเราจะไม่ใช่คนแบบนั้นแต่วันหนึ่งอะเราอาจจะติดนิสัยไม่ดีของเขามาก็ได้ แล้วพอทำบ่อยๆจนเป็นนิสัยก็จะกลายเป็นสันดานคราวนี้แก้ไม่ได้นะลูก
ครับ
ออด ลุกขึ้น ไปหาไม้เรียวมา
ทำไมล่ะพ่อ
ก็เอ็งโดดเรียนแล้วก็ไม่ส่งงานครูกันสิ
พ่อรู้ได้ยังไงพี่น้อยกับพี่สุบอกเหรอ
เรื่องที่โรงเรียนน้องใครเขาจะไปรู้ด้วยล่ะ
น้องไปเผลอโมไว้กับใครหรือเปล่าล่ะ
พ่อเคยสั่งห้ามไว้ไม่ใช่เหรอ ว่าถ้าเอ็งโดดเรียนหรือไม่ส่งงานครูเนี่ย พ่อจะตีเอ็งห้าที ไปหาไม้เรียวมา
พ่อไปรู้เรื่องได้ยังไงวะเนี่ยทั้งโดดเรียนและไม่ส่งงานครู อะไรจะรู้เรื่องเราไปทั้งหมดเลยวะ อันนี้แห้งไปและใหญ่ไปด้วย ตีห้าครั้งมันต้องเหมือนห้าสิบครั้งแน่ๆเลยว่ะ โอ้อันนี้เล็กไป ตีให้ไม่ถึงห้าที มันก็ต้องหักก่อนอย่างเงี้ยพ่อก็ต้องไล่ให้มาเก็บใหม่แน่เลย โอ้ อย่างเงี้ยเจ็บไม่รู้จบแน่
เฮ้ย อันนี้เหรอวะ สดกำลังดี ตีครั้งที่หนึ่งเจ็บหน่อย แต่พอครั้งที่สองสามสี่มันก็ช้ำ สบายตูดเรา สาธุ ขอให้ครั้งที่ห้ามันหักคามือพ่อทีเถอะ จะได้สบายเรา ตีห้าครั้ง มันตีแค่ครั้งเดียว ได้ไม้แล้วเว้ย อ้า
แม่ ไม่ไปห้ามพ่อหน่อยเหรอ หนูสงสารน้องอ่ะ
ก็น้องเกเรซะขนาดเนี้ยก็สมควรโดนตีแล้วนี่พี่สุ
ทำผิดกฎระเบียบอ่ะก็ต้องถูกลงโทษ ถ้ากฎในบ้านยังหย่อนยาน แล้วกฎนอกบ้านล่ะ เดี๋ยวก็ได้ยกเว้นกันหมดพอดี
พี่พอดโดดเรียนแล้วไม่ส่งงานครูครับ พี่พอดโดดเรียนแล้วไม่ส่งงานครูครับ
ดังๆชัดๆ
พี่พอ
ไม่ได้ตีให้ร้องไห้
ไม่ได้ตีให้ร้องไห้ครับ
ที่ตีเนี่ยก็พอให้จำจะได้ไม่ต้องไปทำอีก ไม่ได้ตีให้ร้องไห้
ตีให้จำไม่ได้ตีให้ร้องไห้ครับ อ๋อ ห้าครั้งแล้วครับพ่อ
แล้วจะโดนเป็นสองเท่า ถ้ายังโดดเรียนและไม่ทำงานส่งครูอีก
ครับ
ดังๆ
ครับพ่อ
มาอ่อนมาเร็วมาเดี๋ยวแม่ทายาให้ โอ้ยไปแล้วเดี๋ยวจะได้ไปกินข้าวไปทายาให้น้องเร็วลูก
นี่ออดพ่อสั่งห้ามเองคบไอ้เปียกไอ้ศักไอ้จอยนะ
อ้าวทำไมล่ะพ่อ นี่มันเพื่อนสนิทผมทั้งนั้นเลยนะพ่อ เมื่อวานพ่อยังสั่งให้ผมพาพวกมันมาเก็บผลไม้กินได้เลยนี่พ่อ
บอกไม่ให้คบก็ไม่ให้คบสิ
ขนาดพ่อกับพ่อพวกมันยังเป็นเพื่อนกันได้เลยนี่ครับ
ใช่ ก็เพราะว่าข้าเองเนี่ยเคยเป็นเพื่อนของพ่อพวกมัน ถึงไม่ให้คบไง
ผมชื่อจอยนามสกุลบุญเฟื่องครับ
บุญเฟื่อง ลูกไอ้มั่นใช่ไหม
ใช่ครับพ่อผมชื่อมันบุญเฟื่องไอ้ศักกับไอ้เปียกมันใช้ให้ผมเก็บลูกดิบ มันสองคนจะลองกินดูแต่ผมห้ามมันแล้วนะครับ
พ่อของไอ้จอยเนี่ยเป็นคนที่ปลิ้นปล้อน ไม่รักเพื่อนจริง ทั้งฟ้องนายทั้งขายเพื่อน นั่นแหละพ่อมัน ส่วนตัวลูกมันนิสัยก็ไม่ต่างจากกันหรอก
ผมชื่อศักดิ์สืบพงศ์ครับ
สืบพงศ์ ลูกไอ้บุญคงใช่ไหม
ใช่ครับรู้จักพ่อผมด้วยเหรอครับเอาไงเปียกยังอยากจะเก็บอยู่หรือเปล่า ไออ่อนไม่อยู่เดี๋ยวข้าเก็บให้
เออเก็บมาให้หมดทั้งต้นนั่นแหละ
แล้วส่วนบุญคงพ่อไอ้ศักดิ์เนี่ย เป็นคนประเภทที่ว่าเพื่อนชวนไปทำเลวทำชั่วอะไรก็ไปหมด แยกแยะความดีความชั่วไม่ออก แล้วส่วนในเอื้อนพ่อไอ้เปียกเนี่ย
ผมชื่อเปียกนามสกุลสุขสว่างวงศ์ครับ
สุขสว่างวง ลูกเอื้อนหรือเอ่ย
เอื้อนครับพ่อผมชื่อเอื้อนไออ่อนมันไปแล้ว เอ็งเก็บมาให้หมดทั้งต้นเลยนะเว้ย เอ็งรีบเก็บมะม่วงใส่กระเป๋าเองก่อน
เป็นคนประเภทที่ว่าชอบเล่นการพนัน มันเล่นกันทั้งบ้านเลยเพราะฉะนั้นแล้วคำพูดคำจามันเนี่ยเชื่อถือไม่ได้ มันพร้อมที่จะขโมยได้ทุกเมื่อถ้ามันเสียการพนัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ห้ามไปคบเด็ดขาด ถ้าข้ารู้เนี่ยเองจะต้องถูกตี
ครับ
กินข้าว
เพราะรสชาติการหวดไม้เรียวของพ่อ แม้ครั้งเดียวก็เจ็บปวด เหมือนโดนตีสักร้อยครั้ง นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมกลัวการถูกพ่อตี มากกว่าเหตุผลอื่น ข้อห้ามเรื่องการคบเพื่อน แม้จะอยู่ในโรงเรียน ที่พ่อมองไม่เห็น ผมก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด แล้วก็เป็นจริงอย่างที่พ่อว่า
เอาเร่งมือเข้านะสุน้อยรีบจัดขนมเนี่ยให้เป็นระเบียบให้ดูน่ารับประทาน แล้วก็อย่าลืมเนี่ยเช็ดขอบถาดเนี่ยให้มันสะอาดด้วยนะอย่าให้มีเศษขนมติดอยู่เดี๋ยวมันดูไม่ดีแล้วคนเขาไม่มาซื้อ
จ้า
แม่ผมถามจริงๆเถอะ ทำไมพ่อไม่มาช่วยแม่ขายของพ่อจะได้มีอัดใช้แล้วทำไมแม่ไม่ไปช่วยพ่อทำสวนเราจะได้มีอัดก้อนใหญ่มาใช้กันในบ้านไงครับ
นี่น้องอยากจะให้แม่ช่วยพ่อหรือว่าจะให้พ่อไปช่วยแม่
แม่น่ะนะไม่ไปช่วยใครทั้งนั้นแหละ แม่น่ะเลือดชาวจีนชอบค้าขายไม่ไปใช้แรงงานในสวนในไร่หรอกนะอย่างนั้นน่ะแม่ไม่เอา สู้ขายของไม่ได้เนี่ยขายปุ๊บได้เงินปั๊บมีเงินใช้เลย พ่อเราอ่ะเขาเลือดทหารเก่าชอบใช้แรงงานชอบใช้กำลัง เขาก็ไม่มาตะโกนขายของอย่างแม่หรอก เอาเล็งมือเข้าแล้วก็รีบไปช่วยพ่อในสวน แล้วก็อย่าไปทะเลถลายที่ไหนนะเดี๋ยวถูกพ่อเขาตีเอา
นี่น้องอ่ะจำได้แน่นะว่าพ่อเขาสั่งห้ามไว้เมื่อวานน่ะ
ครับผมไม่ทำหรอก แต่ผมสงสัยที่พ่อบอกว่า พ่อของไอ้เปียกไอ้ศักดิ์ไอ้จ่อยเป็นคนไม่ดีแล้วลูกจะไม่ดีตามได้ยังไงล่ะครับ
ไอ้ไอ้เปียกไอ้จ่อยไอ้จ่อยรีบหนีไปก่อนเร็ว
อะไรคะเนี่ย
อะไรคะเนี่ย
พวกมึงกล้ามากนะที่ให้ลูกมึงมาขโมยของในบ่อนกูอะ เดี๋ยวมึงรู้ จับมันมาให้ได้
โอ้ย
มองอะไร
โอ้ย
นั่นมันไอ้เปียกไอ้ศักดิ์ไอ้จ่อยเพื่อนน้องนี่ออด
พ่อเป็นยังไงก็สอนลูกอย่างนั้น คราวนี้เข้าใจที่พ่อเขาสอนเขาบอกหรือยังล่ะ เอาไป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 ช่วยพ่อในสวนได้แล้ว
ครับแม่ ผมขอเอาไปกินหนึ่งห่อนะครับ ขอบคุณครับ
การมีกัลยาณมิตรเหมือนรุ่งอรุณของชีวิต ดังพุทธภาษิตที่ว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อดวงอาทิตย์อุทัยอยู่ ย่อมมีแสงอรุณขึ้นมาก่อน เป็นบุพนิมิตฉันใด ความมีกัลยาณมิตรก็เป็นตัวนำ เป็นบุพนิมิตแห่งการเกิดขึ้นของอารยะอัสดางคิกมรรคแก่ภิกษุฉันนั้น ในการอยู่ร่วมสังคมนี้ การรู้จักเลือกคนที่เกี่ยวข้องคบหาเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะฉะนั้นจึงต้องรู้ให้รู้จักแยกได้ว่า คนอย่างไรเป็นมิตรแท้ คนอย่างไรเป็นมิตรเทียม แล้วก็คบแต่มิตรแท้ ความเจริญรุ่งเรืองก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราทุกคน
พ่อคือแบบเรียนเล่มใหญ่ให้เปิดออกอ่าน ทุกหน้า ทุกหน้าเปี่ยมประสบการณ์มากมาย เรื่องของคุ้งควาคงน้ำตำนานป่าและหมู่ต้นไม้ เรื่องของแมลงท้องฟ้า ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ เพื่อพาชีวิตปลอดภัย สดใส เยี่ยงนักสู้เกรียงไกร ผู้พร้อมสู้ พร้อมเป็นความปลอดภัย เป็นแบบเรียนเล่มใหญ่ให้โลกเรียนรู้ พ่อคือบทฝึก เปิดจิตสำนึกให้ลูกฝึกฝน รำสั่ง รำสอนย้ำรำลึกฝึกตนจนเข้มข้น พร้อมยอมโลกให้สดใส เป็นโลกใบใหม่ให้กับหมู่ชน พ่อคือตัวอย่างให้ลูกมองเห็น ให้ทำเป็น ให้ทำได้กตัญญูโดทน วินัย พระพ่อผู้ยิ่งใหญ่ ลูกน้อมกายใจ กราบไหว้แทบเท้าบูชา พ่อคือแบบเรียนเล่มใหญ่ให้เปิดออกอ่าน ทุกหน้า ทุกหน้าเปี่ยมประสบการณ์มากมาย เรื่องของคุ้งควาของน้ำตำนานป่าและหมู่ต้นไม้ เรื่องของแมลงท้องฟ้าทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ เพื่อพาชีวิตปลอดภัย สดใส เยี่ยงนักสู้เกรียงไกร ผู้พร้อมสู้ พร้อมเป็นความปลอดภัย เป็นแบบเรียนเล่มใหญ่ให้โลกเรียนรู้ พ่อคือบทฝึก เปิดจิตสำนึกให้ลูกฝึกฝน รำสั่ง รำสอนย้ำรำลึกฝึกตนจนเข้มข้น พร้อมยอมโลกให้สดใส เป็นโลกใบใหม่ให้กับหมู่ชน พ่อคือตัวอย่างให้ลูกมองเห็นให้ทำเป็นให้ทำได้กตัญญูอดทน วินัย พระพ่อผู้ยิ่งใหญ่ ลูกน้อมกายใจ กราบไหว้แทบเท้าบูชา พ่อคือบทฝึก เปิดจิตสำนึกให้ลูกฝึกฝน รำสั่ง รำสอนย้ำรำลึกฝึกตนจนเข้มข้น พร้อมยอมโลกให้สดใส เป็นโลกใบใหม่ให้กับหมู่ชน